นี่ค่ะเพื่อน ต้นเดียวได้เป็นกำเลย ตอนนี้ก็มาถึงตรงที่ป่าตรงนี้แล้วนะคะ หน้าตรง ป่าที่เป็นป่าแล้วที่เราเพาะเห็ดนะคะ ไม่ใช่ป่าบนเขานะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในนี้ก็จะมีผักป่าอะไรบ้าง ก็จะมีผักป่า โคชิอะบุระนะคะ ผัก เซมไมนะคะ แล้วก็ผักทาระผักน้ำก็อาจจะมีนะคะ แต่อาจจะมีน้อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในป่านะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือ2อย่างก็คือเซมไมกับโคชิอะบุระ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ออกหรือยังนะคะ ไปดูกันเลยนะ แต่นี่นะคะ ดอกซีเซงก็ยังมีอยู่นะคะ ดอกซีเซง หรือว่า นะคะการก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ฝั่งนู้นนะคะ ตรงที่ปลูกผักนะคะ เราจะเข้าไปกันเลยนะ การก็ จะเข้าไปคนเดียวนี่แหละ เข้าตรงไหนอะ ปกติตรงนี้มันจะน้ำ โคชิอาบุระก็จะเป็นต้น แบบสูงๆแบบนี้นะคะ ต้นสูงๆอันนั้นน่ะใช่นะ อันนี้ก็ใช่ออกแล้วจริงด้วย เย้ นี่นะคะ คือเก็บประมาณเนี้ยใช่เลยนี่เราเจอแล้ว อันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เก็บประมาณนี้เลย นี่ใบก็จะเล็กๆเขากินใบอ่อนๆยอดๆแบบนี้แหละมันจะแตกออกมาตอนที่ ฤดูใบไม้ผลิเนาะ เพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เขาก็จะร่วงหมดเนาะแล้วก็ อากาศหนาวก็จะแบบเหมือนเก็บตัว เนาะแต่ไม่ตายนะแล้วพอฤดูใบไม้ผลิ เขาได้รับอุณหภูมิสูงขึ้นและแสงเขาก็ผลิออกมาแบบนี้เนาะ ถ้าไปปลูกบ้านเรานะมีเพื่อนหลาย คนนะบอกอาจจะสงสัยนะ ก็คือการคิดว่าถ้าไปปลูกบ้านเราเนี่ยเขาจะ คือไม่มีการผลิเนี่ยอาจจะมีนะคะแต่ว่า ไม่บ่อยมากนะเพราะว่า บ้านเราไม่มีฤดูใบไม้ร่วงเนาะใบเขาก็จะเขียวทั้งปีนะการว่า เนาะ ไม่มียอดแบบเนี้ยอาจจะมีแต่น้อยเนี่ยค่ะโคชิอาบุระ เดี๋ยวชื่อภาษาอังกฤษกันจะไปหาให้ดูเนาะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร โอเคค่ะ เก็บต่อกันเลย นี่ชัดๆเลย จะไปหา นี้คือไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมีเพื่อนๆในญี่ปุ่นไปเก็บกินเนาะ นี่อันนี้คือไม่ใช่ต้องดูดีๆด้วยนะคะ ต้นมันจะเหมือนกันเลย ต้นแบบนี้เพราะมันไม่มีใบเนาะ แต่ว่ามันมียอด มันมียอดแต่มันจะเป็นสีแดง ถ้ายอดเป็นสีแดงเพื่อนๆอย่าไปเก็บกินนะ นี่ยอดมันจะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆกันมาก คล้ายกันมากเลย นะ แต่ถ้าเราดูเป็นน่ะ เราก็จะแยกออกนะ คล้ายๆต้นนี้สูงมากค่ะเพื่อน ต้องระวังต้นหักด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยอดก้านเป็นแดงๆแบบนี้เนาะ ใบก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย 5ใบนะ เขียวอ่อนแบบนี้นะ ใบละก็จะมีลายริ้วๆนิดหน่อย เนี่ย ก็จะมีลาย ต้นเนี้ย ต้นเล็กๆนี่ก็ใช่นะ นี่ค่ะ เป็นดงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ชัดๆเลยนะคะ เอ๊ะ เหมือนมีใคร นี่ เดี๋ยว นี่ค่ะ เก็บเลย นี่ด้วย โอ้ อันนี้กำลังแบบว่า งามๆเลยอะ ถ้ามันออกเป็นพุ่มๆแบบเนี้ย ชอบนะคะ นี่ ชัดแจ๋วเลย พอดีวันนี้อากาศดี โอ้ ชอบ แบบนี้ก็ยังได้นะ แก่ไปแต่ว่ายังได้ อันนี้อ่อนไปเดี๋ยวรอสัก 2-3 วันอาทิตย์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็ควรระวังนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ สีแดงแดงแดงโล่อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ หน้าตาก็ไม่น่ากินนะ หน้าตาก็ดูออกแล้วว่าไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่ไงค่ะ อย่าเผลอเก็บผิดนะ นี่นะคะ แต่ดูก็รู้เนาะว่ามันคนละอย่างอะ่ะ มันไม่น่ากินเลยอะ่ะ มันเป็นสีแดงๆเนาะ อะไรแดงๆก็ระวังไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ เป็นพิษ แดงเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะ แต่รู้ว่ากินไม่ได้ อย่าเก็บนะคะ นี่ไง ต้นใหญ่เลยค่ะ ต้นใหญ่ แต่ว่าแก่พอสมควรนะคะ เรามาช้านะคะ นี่เนาะ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะแบบแป๊บเดียวนะ อะไรออกก็จะออกแป๊บเดียวอะเราต้องรีบรีบทำนะคะ ดู ไม้ผลิเนี่ยการต้องเอามืออีกข้างหนึ่งเก็บ ต้นนู้นก็มีค่ะ แต่ต้นนู้นแก่แล้ว ปล่อยเข้าไป เห็นไหมคะ ต้นสูงแต่ว่าใบเขาแก่แล้วแบบนี้เขาไม่กินแล้วค่ะนะคะ ไม่นิยม โอเค เรามาเก็บอันนี้กันเลยดู สวยๆเลย ยอดที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ นะ มันหมาน อันเหมือนหาเห็ดเลย นี่ค่ะ โอเค เดินเข้าไปต่อไม่รอแล้วนะคะ เดินเข้าไปต่อไม่รอแล้ว โอ้โห ต้นไม้ ต้นสนเนี่ย ลมเยอะเลยเพราะว่า ปีนี้หิมะหนัก บนเขาแบบนี้ด้วยเนาะ เอ๊ะ เราลืมดูเซมใหม่เลย <laughs> ดูแต่ข้างบนลืมดูข้างล่าง เพื่อนๆ เซมใหม่นี่ข้างล่างนะ ต้นนี้ดกมาก ยอดแตกเยอะ แตกหลายหลายเนาะ นี่ งามๆเด้อจ้า เปลี่ยนเวอร์ชันละเด้อ ปาด สามต้นนี้ไหม โอ้ ต้นมันสูงขึ้นได้ล่ะ ปีที่แล้วเนาะ โอ้ งาม อันนี้งามหลาย เบิงเบิงเบิง ปีนี้ก็เก็บผู้เดียวเนาะมันก็เลยคือหลายเนาะ ปกติมันสิมาสองสามคนน่ะนะ ก็สิซอยกันเก็บเฮาก็บ่ค่อยได้ถ่ายส่ำใด ปีนี้คือเฮามาผู้เดียว มันก็คือได้หลาย นี่ งามๆเลยจ้า นี่จ้า ดีเด้อมาทันนี่ ถ้ามาสาอาทิตย์หนึ่งสิโอ้ยแก่เบิด เสียดายเนาะ บ่ได้กินของดี นี่ มันมีปีละเทื่อเด้ล่ะ บ่ได้กินกะผ่านไปเลยเด้รอปีหน้าเนาะ ปีหน้าก็สิได้กินบ่ดอก <laughs> เด้ล่ะ นี่จ้าสามต้นนั่น นี่งามๆเลย อ้างแล้วอ้างอีกเนาะ โคเชียบุระ เส้นไหม <laughs> ลืมเส้นไหมอีกแล้ว ลืมเส้นไหมอีกแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเรามองหาต้องมองหาต้นที่มันสูงๆ สักหน่อยเดี๋ยวเส้นไม้ขากลับ พ่ออีกแล้วแต่อันนี้แก อันนี้แก เบาเนาะ อ่อนอ่อน ต้นนี้บอกผ่าน เบาเนาะ จ้ามาถึงมองเพาะเห็ดเลยเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดสักหน่อย เห็ดหอม ใหญ่หน่อยนึง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเด้อ ถ่ายอีกสักเดือนสองเดือนพุ่นละวะ เฮาก็คิดว่ามันสิออกอันซุมื้อเนาะ <laughs> จินตนาการบ่เคยเพาะเนาะครั้งแรก2 เดือนใช้เวลา2 ปีเด้อแต่ ครั้งแรกมันสิ2 ปีครั้งต่อไปมันก็อาจจะ ทุกๆสปริงกับทุกๆใบไม้ร่วงเนาะก็แล้วแต่ดวงเนาะว่ามันจะออกไหม มันยากอยู่ต่อไปมันก็ขอนอื่นก็บ่ออกเลยจ้ะ ขอนอื่นบ่ออกบ่มีจักหน่อยอันเห็ดนาเมโกะนะมันก็บ่ออกเนาะแต่ว่าอันฤดูใบไม้ ร่วงปีที่แล้วมันออกอยู่เด้อนะเห็ดนาเมโกะน่ะ เพาะสองอย่างก็บ่ออกดีกว่า เพาะสองอย่างค่ะเพื่อนก็คือเห็ดนามิโกะแล้วก็เห็ดหอมนะ นี่ค่ะเห็ดนามิโกะมันออกตอนฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วนิดนึงนะนามิฤดูใบไม้ผลิยังไม่เห็นนามิโกะเลย เห็นแต่เห็ดหอมเนี่ยค่ะ แต่เห็ดหอมก็ออกแค่นิดเดียวนะ <laughs> มีด้วยหนึ่งดอก เก็บเห็ดน้ำ นี่จ้ะ เห็ดหอมเนาะ ดอกก็ นี่ โอ้ ลายคือเตาเนาะ ลายแตกลายง่าดีแท้เนาะนี่ เป็นแบบอุ้มๆแบบเนี้ยแซบๆเนาะ เอาไปย่างย่างแบบเนี้ย มันบ่แห้งนะอันเฮาซื้อมา ที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะ ย่างแล้วมันแห้ง <laughs> มันแห้งเหี่ยวนะอันนี้ย่างเราย่างไม่ต้องย่างนานเนาะ ย่างพอให้สุกแล้วก็กินจะนุ่มนุ่มนุ่มนิ่มๆมากเลย มีกลิ่นหอมด้วยเนาะ ไม่น่าเขาถึงเรียกเห็ดหอมนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็เห็ดชิตาเกะตอนอยู่ไทยก็ได้ยินเห็ดชิตาเกะมันเห็ดอะไรวะเห็นก็บอกว่ามีประโยชน์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเห็ดหอมนี่เองอันเดียวกันเนาะ นี่ แบบสดๆเลยนะสดจากขอนเลยค่ะ นี่ไม่ต้องอบแห้งเนาะแบบนี้ ได้หนึ่งดอกโอเคโอ้ดีใจหลาย จากจ้าเราไปหาโกชิอาบุระต่อเลย และพักเบรก ด้วยเห็ดหอมนะคะโอ้นี่ต้นกำลังดี ต้นกำลังน่ารักน่ารัก เนี่ย นี่ นี่โอ้โห นี่ ลุงโทรมานะพอดี ลุงโทรมาเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึง ว่าลองใช้มอเตอร์ไซค์ยังบอกโอ้ ไปทุกทิศทั่วไทยละ <laughs> บอกว่าตอนนี้กำลังเก็บโคเชียบุระอยู่พอดีเขามันเป็นเขาเตี้ยๆตรงนี้เนาะ มันมีสัญญาณอยู่นะคะมีสัญญาณแต่ว่าถ้าเราไปบนเขาที่เราไปเก็บผักกูดนะตรงนั้นไม่มีเลยนะ ไม่มีสัญญาณค่ะเพื่อนไม่มีสัญญาณ โทรศัพท์เนาะ แกก็นึกว่าเราเนี่ยไปที่ภูเขา คนเดียวที่นู่นเนาะโอ้ยยังเพิ่งจะหัดขับวันแรกเนาะ โอเคเดี๋ยวเก่งก่อนมันยังไม่ชินเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ สูงสุดได้แค่อะไร60อะ60 speed ได้60แต่เราก็ไม่ได้คนขับเร็วนะแต่มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่า คล้ายๆสกูตเตอร์เนาะ เราไม่เคยขับอะ แต่ว่าเราก็มีพื้นฐานขับมอเตอร์ไซค์อยู่ วันนี้ก็ลองดูก่อน นี่ค่ะโอเค <laughs> นอกเรื่องไปนิดนึงเข้าเรื่องต่อเรามาเก็บต่อนี่เดินมาเจอพอดีนะนี่ก็ลองดู นี่ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกขำ นี่ค่ะ โอ้ตรงนี้เพียบเลยอะต้นเล็กๆก็มี น่าไปปลูกเนาะ นี่ต้นเล็กๆไปปลูกแบบว่าปลูกเพิ่มอะ นี่ค่ะ ยังเล็กอยู่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาอีก โอ้โหต้นนี้ยังไม่ออก ต้นนี้ก็ออกโอ้ออกอยู่ ออกกำลังตุ่มๆ ตุ่มๆแบบนี้โอเคนะ เดี๋ยวเรามาอีกสัก 2-3 วัน อันนี้เขาแตกเร็วอยู่ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแหละ เป็นตรงนี้จำได้นะคะเพื่อนที่ลุงมาตัดหญ้าคนเดียวปีนู้นอะ ลุงทำทางเดินตรงเนี้ยนี่มันงอกมา <laughs> เหมือนเดิมละ ปีก่อนๆนู้นลุงยังไม่ป่วยเนาะ เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาเหนื่อยง่าย เขาแก่แล้วด้วยเขา60 62เอ้ย61จะ62ละธันวานี้ก็ จะ62แล้วเขามีโรคประจำตัวด้วยเพื่อนแล้วเขาเดี๋ยวนี้เขาเหนื่อยง่ายกังก็เลย ทำ ไม่ค่อย กลัวแกเหนื่อยเนาะ ก็ไม่ค่อยให้แกอะไรหรอก นี่ มันตัดตรงเนี้ย เป็นทางเดิน มันเป็นป่าหน่อไม้ไปดูหน่อยไหมคะเพื่อนเดี๋ยวตอนท้ายเราไปดูกันเก็บไอ้นี่ให้เสร็จก่อน เก็บโคชิอะบุระให้เสร็จก่อน ก็เป็นหน้าผานะเดินไปทางนู้นก็จะเป็นแบบป่าผักกูดอะที่การพาไปเก็บผักกูดอะหน้าผาตัวนี้ผักกูดเต็มเลยที่ปีนปีที่แล้วอะ ปีนี้เดี๋ยวเราจะปีนเองนะคะเป็นแบบก็มี โอ้ งามงามจ้า โคชิอะบุระจ้าหมานๆเลย มาทันด้วย ต้นนี้กำลังออกนิดเดียวเดี๋ยวเราจำต้นไว้ โอ้โห ยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ โอเคค่ะเดี๋ยวพาเลาะ ไปทางป่าไผ่นะไปดูว่า มีไผ่ออกบ้างหรือยังเนาะเผื่อเขาออกก่อนนั่นจริงแล้วแต่ก็ จะช้ากว่านี้ประมาณ1 เดือนแหละ แต่เราก็ไปดูเล่นๆเพื่อความแน่ใจเนาะ เผื่อเขาออกแล้วเราแบบว่า ไม่ทันอะไรเงี้ย โอ้ย อยู่ๆเครื่องดับตกใจนะเนี่ย โอเคเราไป เจอกันที่ป่าไผ่เลยค่ะ สำรวจป่านะคะ ไอ้เนี่ยเป็นวิวนะอันนี้เป็นภูเขา 1,200 ที่การชี้ให้ดูเป็นประจำนะ ที่มันมีน้ำแข็งอยู่บนเขาอยู่อ่ะ มีหิมะบนเขาอยู่ยังไม่ละลายนะเพราะมันเป็นภูเขาสูงเนาะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว โอเคไปกันเลย นี่ค่ะ โอ้ เพื่อน ดีนะเดินมาทางนี้ เจอโคเชียบุระด้วย ยังมี นี่ไง กำลังงามๆด้วย โอ้ นี่ฮะ นี่ก็ไม่เอาดีกว่าเล็กเกิน อ่อนๆจ้า เหลือบเห็นอีกต้นหนึ่งด้วยล่ะ นี่จ้ะต้นสูงเลย แต่ว่าอยู่เคียงคู่กับไอ้ กับไอ้ดอกแดงๆอ่ะนั่นเป็นพิษนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ต้นนั้น โอ้ตรงนี้มีเยอะเลย เดี๋ยวต้นนั้นเราต้องเอานะ แต่ว่ามันยอดมันแก่เกินไปหรือเปล่า ไม่เอาดีกว่ามันแก่เกินไป โอเคเราจำไว้แล้วกันว่าตรงนี้มีเนาะ ไปกันต่อเลยยอดมันแก่ต้นนู้นก็มี โอ้ยเดินผ่านมาไม่เป็นไรจะถึงป่าไผ่ไหมเนี่ย ย่างกลับไปเอาเด้อ ใส่วะ เห็นแบบ ย่างบ่แมนเด้ออันนี้เป็นพิษเด้อ ดอกคือ no no ダメダメ食べอันนี้ダメนะคะ no นะคะ เพื่อมีใครมาดูนะ กินไม่ได้เป็นพิษนะคะダメในที่สุดเราก็มาถึงต้นนี้ดูดกมาก กำลังดีด้วย สุดยอด ลงมือเลยนี้ ตั้งใกล้ๆนะ แล้วหัก นี่ค่ะเพื่อน ต้นเดียวได้เป็นกำเลย นี่ ต้นเดียวได้เป็นกำเลยจ้า เดี๋ยววันหลังเอากล้องแบบ ติดหัวติดคอมานะกล้องโกโปร จะได้เห็นแบบชัดๆเนาะ สะดวกดีด้วย โอเค พอมานะนี่ค่ะอันนี้อีกต้นหนึ่ง เฮ้ยเดินกลับมา พอดีเหลือบเห็นนะตอนเดินไปเราจะถึงต้นไผ่กันหรือเปล่าเนี่ยนี่หนึ่งต้นนะคะ ตรงนี้ตรงจุดที่ให้ชมวิว โอเคเราไปป่าไผ่ต่อกันเลย ว้าวหรือเปล่าทางผ่านของเรา รกมากแต่เราก็บอยั่นนะคะ เราคิดว่าเอา ใกล้ความจริงแล้วค่ะเพื่อนตรงนั้นคือป่าไผ่เนาะ ทางเราก็เจออีกเห็นไหม สองสามต้นเนี่ยใช่หมดเลยนะคะ สุดยอดกรี๊ดป่าแตก นี่ค่ะเต็มต้นเลยอันนี้กำลังอ่อนๆนะ ก็ด้วยโอ้ แต่ว่ายังอ่อนไว้ก่อน ดี ต้องเก็บเลยจ้า ต้นนู้นก็ใช่นะจ้า โอ้ต้นนู้นก็แมน แมนบอ โอ้บอแมน <laughs> หยอดแดงๆ นี่เด้อจ้า ตอนนี้กางก็อยู่ที่สวนไผ่แล้วนะคะ ดงไผ่ แต่ว่า ไม่มีนะคะคิดว่ายังไม่ออกอีกสักเดือนหนึ่งนั่นแหละแล้วก็ ใบไผ่ต้นไผ่เขายังเหลืองอยู่เนาะ ดีนะแบบว่าพกน้ำมาด้วย โอเคค่ะเพื่อนเดี๋ยวก็บายบายตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูว่าได้เยอะแค่ไหน นี่จ้าก็ได้อยู่ถุงหนึ่งอยู่ ได้เยอะอยู่จ้ะ ประมาณ ครึ่งโลได้เนาะ เนี่ยถุงนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวประมาณก็ จะเอาไป เก็บไปแบบว่ากินด้วยนะคะแล้วก็โพสต์ขายด้วยนะแต่เมื่อวานการกินไปแล้วเนาะ ก็จะไปโพสต์ขายถ้าขายไม่ออกเนี่ยมันจะเหี่ยวเนาะมันก็จะคุณภาพไม่ค่อยดีถึงตอนนั้นการก็จะเอามากินนะคะเพื่อนโอเคเนาะ เดี๋ยวออกจากป่าไปก่อนนะคะจะเดินไปอีกทางหนึ่งนะคะไม่ได้กลับทางเดิมนะเพราะว่าจำทางได้นะก็ทางนี้มันออกได้หลายทางนะทางนี้ก็ออกได้ทางนู้นก็ย้อนกลับไปทางเห็ดนะคะมันจะลงไม่ได้ส่วนทางนี้ก็ลงได้แต่ว่ามันจะรกหน่อยนะทางนี้ก็เป็นทางที่แบบว่า ผักกูดอะลงไปดงผักกูดจะเป็นทางนี้นะทางไม้ไผ่ ได้ยินเสียงน้ำนะคะทางนู้นเนาะก็จะ เป็นดงผักกูดแล้วก็ตรงนี้ก็ทะลุออกไปทางที่เราปลูก ที่การพาไปดูซากุระป่าตรงนั้นได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็พามาเก็บ โกเชียบุระสนุกสนุกนะคะแบบกรี๊ดป่าแตกเพราะว่าเยอะมากเนาะแล้วเรามาได้จังหวะพอดีด้วยเขาจะโตเร็วอะ่ะ เราจะไม่ทันเนาะ โอเคเดี๋ยว เดินออกไปทางนี้ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดติดตามให้ถึงแสนซับนะคะ ค่ะก็กดติดตามเลยจ้าติดตามติดตามค่ะ กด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 นะคะ ให้ไม้ป่าแต่ว่าเหี่ยวแล้ว โอ้ดงไผ่ก็มี นี่นะคะต้นใหญ่ซะด้วย โอ้โห งั้นขอเก็บต้นนี้ก่อนเลย นี่ นี่ต้นใหญ่มาก ดกด้วยดูดกไปยันยอดเลย แบบมีแมลง ใบมันเป็นหยักๆนะ เพราะว่าเห็นตัวอย่างนี่ค่ะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า ใบหยักๆแบบนี้นะคะ แมลง เหมือนแบบว่าแมลงเขาเริ่มกินแล้วนะคะ โอเคเราจะเก็บแค่นี้แหละ ไปแล้วล่ะค่ะ กรี๊ดป่าแตก ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย ว่าแมลง